ตามรายงานล่าสุดโบของ shiba inu ได้กลับมาเป็นเหรียญยอดนิยมอีกครั้ง โดยล่าสุดได้ติดอันดับที่ ห้า ใน หนึ่ง สัปดาห์ นักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงคาดการณ์ว่าราคาของโบนั้นจะกลับมาอยู่ที่ สอง ยู เอส ดอลลาร์ได้อีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาว พิเศษสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพชาวไทยวันนี้ทาง Bitget มีกิจกรรมแข่งขันเทรดฟิวเจอร์ประจำฤดูใบไม้ผลิร่วมเทรดและรับรางวัลสูงสุดถึง หกหมื่น ยู เอส ดี ที โดยอีเวนท์ที่ หนึ่ง ไต่อันดับปริมาณการเทรดฟิวเจอร์ผู้ใช้ หนึ่งร้อย อันดับแรก รับส่วนแบ่งจาก pool สูงสุด สามหมื่นหกพัน ยู เอส ดี ที อีเวนท์ที่ สอง ไต่อันดับอัตรา พี เอ็น แอล ยี่สิบ อันดับแรก รับส่วนแบ่งจาก pool สูงสุด สองหมื่นสี่พัน ยู เอส ดี ที และอีเวนท์ที่ สาม เข้าร่วมเพื่อรับส่วนแบ่ง ห้าสิบ บี จี บี จาก pool รางวัลทั้งหมด ห้าหมื่น บี จี บี ด่วน สิบแปด เมษายนถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้เท่านั้น เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าเหรียญมีมที่โดดเด่นอย่าง shiba inu และลูกหลานของมันได้สร้างชื่อเสียงอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโบซึ่งเป็นกระดูกของ shiba inu ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยสัปดาห์นี้ความสำคัญของมันได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากสำหรับสินทรัพย์และดูเหมือนว่าความน่าสนใจเกี่ยวกับโบนั้นจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการถูก list บนกระดานเทรดใหม่ก่อนปิดสัปดาห์นี้ดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้กระดานแลกเปลี่ยนหลายแห่งเริ่มที่จะทำการ listing เหรียญโบของ shiba inu มากขึ้นเรื่อยๆ โดยปกติแล้วกระดานแลกเปลี่ยนมักจะทำการปั๊มราคาของโทเค็นให้สูงขึ้น หลังจากที่มีการ listing บนกระดานเทรด แต่นั่นไม่ใช่กรณีของโบของ shiba inu ณ เวลาปัจจุบันสินทรัพย์ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ หลังจากที่ระดับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ การลดลง สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ รายวันนี้เปิดเผยให้เห็นว่าคริปโตเคอเรนซียังคงห่างไกลจากระดับเครื่องหมาย สอง ยู เอส ดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามเหล่าเทรดเดอร์มืออาชีพควรสังเกตว่ารายการดังกล่าวข้างต้นผลักดันให้สินทรัพย์อยู่เหนือ หนึ่ง ดอลลาร์ เมื่อต้นสัปดาห์นี้ดังนั้นหากกระดานแลกเปลี่ยนที่โดดเด่นอื่นๆยังคงก้าวเข้าสู่การแสดงสินทรัพย์ดิจิตอลก็อาจเรียกคืนราคาโซน สอง ยู เอส ดอลลาร์ได้นอกจากนี้สินทรัพย์ยังคงส่งเสียงดังพอสมควรหลังจากที่เข้าสู่ หนึ่งร้อย อันดับแรกตามมูลค่าตลาดแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันโบซึ่งเป็นกระดูกของ shiba inu นั้นยังคงเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปด ดอลลาร์ มูลค่าของคริปโตเคอเรนซีนั้นยังคงได้รับผลกระทบเช่นกันเนื่องจากราคาของสินทรัพย์ได้ลดลงมา สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ